ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราก็จะมาพูดถึงในระเบียบกระทรวงศึกษาธิการว่าด้วยการจัดการศึกษาและการประเมินผลการเรียนหลักสูตรปวช.พ.ศ. 2562 นะครับซึ่งการที่จะ แก้ไขปรับปรุงหลักสูตรนะครับก็จะมีระเบียบของว่าด้วยของการประเมินผลออกมาด้วยนะครับซึ่งตัวนี้นะครับก็จะเป็นระเบียบของตัวนี้นะครับกับระเบียบกระทรวงศึกษาธิการนะครับว่าด้วยการประเมินผลของปวช. 62 นะครับ ซึ่งถ้าเรามาดูตรงนี้นะครับมันก็จะมีที่เป็นภาษากฎหมายนะครับเป็นระเบียบผมก็เลยทำออกมาเป็นแบบฝึกหัดนะครับแต่ละข้อๆไปนะครับจะดูถึงในใจความสำคัญนะครับส่วนที่สำคัญนะครับทำเป็นข้อสอบมาดูในส่วนแรกนะครับ ข้อ 1 ถึงข้อ 4 ตรงนี้นะครับผมจะ ให้ดูที่นิยามศัพท์นะครับเพราะว่าหลักสูตรของอาชีวะเนี่ยนะครับ จะไปพูดถึงเพราะว่าเรามีระบบการศึกษานะครับไม่ว่าจะเป็นการศึกษาในระบบนอกระบบและก็การศึกษาระบบทวิภาคีนะครับซึ่งทวิภาคีเนี่ย ก็จะมีในส่วนของ นักเรียนนักศึกษานะครับเข้าไปฝึกอาชีพในสถานประกอบการหรือฝึกประสบการณ์สมรรถนะวิชาชีพ ในสถานประกอบการนะครับก็จะมีองค์ประกอบนะครับ ตัวนี้จะมี4บุคคลนะครับซึ่งเขานิยามไว้นะครับนั่นก็คือผู้ควบคุมการฝึก ครูฝึกแล้วก็ในส่วนของครูนิเทศแล้วก็ครูที่ปรึกษานะครับมาดูว่าในระเบียบตรงนี้เขานิยาม4ตัวบุคคลเนี่ยไว้ว่ายังไงแล้วทำหน้าที่อะไรนะครับมาดูที่ข้อแรกเลยนะครับข้อแรกเนี่ยนะครับจะเป็นผู้ควบคุมการฝึกนะครับหมายถึงนะครับ ผู้ที่สถานประกอบการนะครับมอบหมายให้ทำหน้าที่ประสานงานกับสถานศึกษาในการจัดการศึกษาระบบทวิภาคีและรับผิดชอบดูแลการฝึกของนักเรียนในสถานประกอบการ นะครับ ผู้ควบคุมนะครับผู้ควบคุม ทีนี้มาดูข้อ 2 ก่อนนะครับ ครูฝึกนะครับครูฝึกก็คือทำหน้าที่สอนฝึกอบรมนักเรียนในสถานประกอบการนะครับ ผู้ควบคุมการฝึกและก็ครูฝึกเนี่ยนะครับจะอยู่ในส่วนของสถานประกอบการนะครับซึ่งทางสถานประกอบการนะครับจะเป็นคนแต่งตั้งนะครับส่วนของผู้ควบคุมเนี่ยนะครับก็จะดูแลในส่วนของทั่วไปนะครับ จะไม่ได้ลงดีเทลในส่วนของสายงานนะครับหรือว่างานที่มันเป็นซับย่อยลงไปนะครับตรงนี้ก็คือผู้ควบคุมจะดูแล การฝึกนะครับแล้วก็คอยดูแลในส่วนของครูฝึกนะครับซึ่งจริงๆครูฝึกนะครับจะเป็นผู้ควบคุมนะครับผู้ให้ความรู้คอยสอนคอยแนะนำนะครับนักเรียนที่เข้าไปฝึกในสถานประกอบการตรงนี้นะครับ ผู้ควบคุมการฝึกเนี่ยอาจจะมีทำหน้าที่นะครับคอยประสานนะครับกับสถานศึกษานะครับในการจัดการศึกษาระบบวิภาคี ส่วนครูฝึกก็ทำหน้าที่ฝึกและก็สอนนักเรียนของเรานะครับในสายงานต่างๆนะครับ ทีนี้มาดูในส่วนของสถานศึกษานะครับ อาจจะมีอยู่2คำนั่นก็คือ คำว่าครูนิเทศนะครับครูนิเทศ หมายถึงนะครับครูที่สถานศึกษามอบหมายทำหน้าที่นิเทศให้คำปรึกษาแก่นักเรียนที่ฝึกอาชีพและฝึกประสบการณ์สมรรถนะวิชาชีพ นะครับตรงนี้นะครับจะเป็นในส่วนของครูของเรานะครับผู้ควบคุมการฝึกและก็ครูฝึกเนี่ยจะเป็นบุคลากรของสถานประกอบการ ส่วนครูนิเทศก็คือครูของเรานะครับที่ถูกแต่งตั้งนะครับได้รับการแต่งตั้งได้รับมอบหมายให้เป็นครูนิเทศซึ่งจะดูแลนะครับในส่วนของนักเรียนนักศึกษาที่ออกไปฝึก ประสบการณ์วิชาชีพนะครับฝึกอาชีพในสถานประกอบการนะครับ แล้วก็มาดูคำที่4นะครับ คำว่าครูที่ปรึกษานะครับครูที่ปรึกษาเนี่ยนะครับก็ของเราก็จะมีนะครับว่าเราเป็นที่ปรึกษาชั้นปีไหนปีไหนนะครับครูที่ปรึกษานะครับหมายความว่าครูที่สถานศึกษามอบหมายทำหน้าที่นะครับให้คำแนะนำให้คำปรึกษาติดตามผลการเรียนและตักเตือนดูแลความประพฤติของนักเรียนนะครับตรงนี้ก็คือเป็นคำนิยามศัพท์4คำ นะครับ นะครับทีนี้ระเบียบตัวนี้นะครับเขาจะพูดถึงตั้งแต่ การสมัครเข้าเรียนการลงทะเบียนนะครับ การตัดสินผลการเรียนนะครับการเทียบ โอนผลการเรียนรู้นะครับ การเทียบโอนประสบการณ์ นะครับเดี๋ยวเรามาไล่เรียงกันนะครับข้อ5นะครับจะพูดถึงการสมัครเรียนนะครับ การสมัครและคัดเลือกผู้เข้าเรียนนะครับในกรณี การสอบเป็นไปโดยปกตินะครับก็คือเราสอบคัดเลือกเป็นปกตินะครับให้สถานศึกษาเก็บเอกสารเกี่ยวกับการสอบคัดเลือกไว้ไม่น้อยกว่ากี่ปีนะครับตัวนี้นะครับก็ให้ตอบไม่น้อยกว่า1ปีนับแต่วันประกาศผลนะครับตัวนี้ก็คือเขาระบุไว้ในระเบียบเลยนะครับว่าเมื่อเราจัดสอบอาจจะเป็นการสอบวัดความรู้หรือว่าการสัมภาษณ์อะไรก็แล้วแต่นะครับเมื่อสถานศึกษาจัดการสอบคัดเลือกนะครับเราต้องเก็บเอกสารไว้อย่างน้อย1ปีนะครับในกรณีที่ไม่มีปัญหานะครับแต่ถ้าไม่มีปัญหานะครับหรือว่ามีข้อโต้แย้งหรือมีข้อพิพาทหรือมีข้อสงสัยจากผู้สมัครสอบผู้เรียนหรือว่าผู้ปกครองเราก็ต้องเก็บไว้นานกว่านั้นแต่เนี่ยก็คือในกรณีที่เป็นปกตินะครับอย่างน้อยต้องเก็บไว้1ปีนับแต่วันประกาศผลสอบนะครับ ทีนี้มาดูข้อ6นะครับการทำบัตรประจำตัวนะครับให้กับนักเรียนนักศึกษาเนี่ยนะครับ ข้อใดกล่าวถูกต้องเกี่ยวกับการออกบัตรประจำตัวแก่นักเรียนนะครับในระดับชั้นปวช นะครับข้อกอไก่นะครับบัตรประจำตัวทำ บัตรประจำตัวให้มีอายุนะครับเท่ากับระยะเวลาที่มีสภาพนักเรียนในสถานศึกษานั้นก็คือปวชนะครับก็3ปีนั่นก็คือตามสภาพนะครับตามสถานะนะครับก็คือ3ปี นะครับ นะครับบัตรมี ข้อขอไข่นะครับบัตรมีอายุไม่เกิน3ปีนะครับแล้วก็ข้อ คอควายนะครับถ้าบัตรประจำตัวนะครับหมดอายุระหว่างมีสภาพ เป็นนักเรียนให้สถานศึกษานะครับ ต่ออายุบัตรเป็นปีๆไปนะครับ ตอนนี้ตอบถูกทุกข้อนะครับเนี่ยก็คือเป็นคำอธิบายของระเบียบการออกบัตรประจำตัวให้แก่นักเรียนนะครับนั่นก็คือเราจะออกบัตรเหมือนปวชเนี่ยเราก็ออกบัตรให้มีอายุ3ปีนะครับเพราะว่าปวชก็เรียน3ปีส่วนปวสก็ออกเป็นหมดอายุ2ปีนะครับ ทีนี้ข้อ3ทำไมถึงบอกว่าในกรณีที่บัตรหมดอายุนั่นหมายถึงว่าเหมือนปวชนะครับเขาอาจจะไม่ได้สำเร็จการศึกษาตามเกณฑ์นั่นคืออาจจะเลยไปอีกปีนึงนะครับหรือต้องไปเรียนซ่อมอีกเทอมนึงหนึ่งภาคเรียนนะครับเราก็จะต่อบัตรให้นักศึกษาเป็นปีๆไปนะครับตรงนี้นะครับเขาจะเขียนอธิบายไว้อยู่นะครับเมื่อหมดอายุตามปวช3ปีปวส2ปีก็ให้ต่อเป็นปีๆไปนะครับนี่ก็คือเป็นระเบียบของการออกบัตรประจำตัวให้กับนักเรียนนักศึกษานะครับ ทีนี้มาดูการพ้นสภาพนะครับนิยามการคำว่าพ้นสภาพนะครับในระเบียบตัวนี้นะครับก็จะหมายถึงการสำเร็จการศึกษานั่นคือพ้นนะครับโดยการจบแล้วนะครับการลาออกนะครับการตายนะครับนี่ถือถูกทุกข้อนะครับตัวนี้3กรณี3เคสเนี่ยก็คือให้พ้นสภาพนะครับแล้วก็จะมีต่อด้วยนะครับขมวดท้ายนะครับ การขาดเรียนการขาดการฝึกอาชีพนะครับ การขาดการฝึกงานอะไรทุกเนี้ยนะครับ เกินกว่า15วันโดยติดต่อไม่ได้นะครับไม่ได้ติดต่อทั้งสถานประกอบการไม่ได้ติดต่อทั้งสถานศึกษานะครับโดยไม่มีเหตุสมควรนะครับก็ให้พิจารณาพ้นสภาพการเป็นนักเรียนนักศึกษาได้นะครับแล้วก็ในกรณีสุดท้ายนะครับนั่นก็คือไม่ยื่นขอกลับ มาเข้าเรียนหลังจากที่เราพักการเรียนมาแล้วเหมือนเรา drop เรียนไปแล้วนะครับสมมติว่า พักการเรียนนะครับจนถึง30เมษาของทุกปีนะครับแล้วก็เดือนพฤษภาก็จะ เริ่มเปิดภาคเรียนในปีการศึกษาใหม่นะครับ สมมติว่าสิ้นสุดวันที่30กันยานะครับนั่นก็คือภาคการเรียนถึงสิ้นสุดแค่นี้นะครับระหว่างวันที่1พฤษภาถึงวันที่15เนี่ยคุณต้องมาทำเรื่องนะครับขอคืนสภาพการเป็นนักเรียนนักศึกษาแล้วนะครับถ้าเกิดว่านักเรียนนักศึกษายังไม่มาติดต่อนะครับก็ให้สถานศึกษานะครับพิจารณานะครับให้พ้นสภาพได้นะครับตามระเบียบที่เขากำหนดไว้นะครับตรงนี้ก็คือถ้าว่า อาจารย์นะครับก็คือเราต้องศึกษาตรงนี้ด้วยนะครับเราจะได้ดูแลนักเรียนนักศึกษาในที่ปรึกษาหรือนักเรียนในแผนกวิชาเราได้นะครับว่ากฎระเบียบนะครับว่าเป็นไปตามยังไงเราจะได้ติดต่อกับงานทะเบียนกับวิชาการได้อย่างถูกต้องนะครับ ทีนี้มาดูที่การลงทะเบียนนะครับคือการลงทะเบียนเนี่ยนะครับ ทางสถานศึกษาเนี่ยเราต้อง ทำเป็นประกาศนะครับประกาศของวิทยาลัยออกมาว่าคุณต้อง กำหนดนะครับ ค่าลงทะเบียนค่าธรรมเนียมอะไรต่างๆนะครับแต่ละแผนกวิชานะครับออกมาให้เรียบร้อยนะครับว่าภาคเรียนนี้แผนกวิชานี้ลงวิชาอะไรบ้างมีค่าใช้จ่ายยังไงบ้างให้แล้วเสร็จก่อนวันเปิดภาคเรียนนะครับเพราะว่าอะไรครับเพราะว่านักเรียนต้องลงทะเบียนเรียน ให้แล้วเสร็จก่อน วันเปิดภาคเรียนนี่คือในกรณีที่1แต่ว่าในกรณีที่2นะครับถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถลงทะเบียนเรียนหรือว่านักเรียนไม่สามารถไม่สะดวกพูดง่ายๆนะครับ สถานศึกษานะครับก็สามารถดำเนินการลงทะเบียนเรียนนะครับในวันเริ่มนับจากวันที่เปิดเทอมนะครับหรือว่าเปิดภาคเรียนวันแรกเนี่ยนะครับการลงภาคเรียนปกตินะครับก็คือเทอมใหญ่ของเรานั่นแหละนะครับ การลงทะเบียนเรียนนะครับเป็นภาคปกติเนี่ย ก็ลงเรียนได้ไม่เกินนะครับ15วันนับแต่วันเปิดภาคเรียนนะครับสมมติว่าเราเปิดภาคเรียน ในวันที่ 15-16 พฤษภาใช่ไหมครับในภาคเรียนแรกเราก็นับไปอีก15วันนะครับก็คือสิ้นสุดของการลงทะเบียนเรียนภาคปกตินะครับในส่วนของภาคฤดูร้อนก็คือไม่เกิน5วันนับแต่วันเปิดภาคเรียน นะครับนี่ก็คือการลงทะเบียนเรียนนะครับ แล้วก็ ในส่วนของการลงทะเบียนเรียนรายวิชาต้องได้รับความเห็นจากใครนะครับนี่ก็คือจาก ขออภัยนะครับตรงนี้ข้อ10นะครับจะเฉลยเป็น ครูที่ปรึกษานะครับ นะครับตรงนี้นะครับ จะเป็นนะครับข้อ10นะครับเฉลยว่าครูที่ปรึกษานะครับต้องได้รับความเห็นชอบนะครับ นะครับ ข้อที่11นะครับ11นักเรียนที่โอนผลการเรียนนะครับ ต้องลงทะเบียนเรียนใน ตรงโรงเรียนเรียนรายวิชาเนี่ยในสถานศึกษาเพื่อสนับสนุนการศึกษาไม่น้อยเท่าไหร่นะครับนี่ก็คือการนะครับการที่จะโอนผลการเรียนเหมือนกับว่าเราเรียนมาจากสถานศึกษาอีกที่ที่หนึ่งนะครับแล้วก็ย้ายมาอีกที่ที่หนึ่งเนี่ยนะครับที่เราจะทำ ขอจบเนี่ยนะครับมาจบที่สถานศึกษาแห่งใหม่เนี่ยนะครับ เราต้องนะครับมาลงทะเบียนเรียนที่สถานศึกษาแห่งใหม่เนี่ย ไม่น้อยกว่า1ภาคเรียนถึงจะทำเรื่องจบหรือว่าทำในส่วนของสำเร็จการศึกษาได้นะครับ แล้วก็ในส่วนของข้อที่ 12 เลยนะครับนักเรียนที่ขอเทียบโอนความรู้และประสบการณ์ต้องลงทะเบียน เรียนรายวิชานะครับ ในสถานศึกษาที่ขอสำเร็จการศึกษาไม่น้อยกว่าเท่าใดนะครับของจำนวนหน่วยกิตทั้งหมดหมายถึงว่า ในหลักสูตรเนี่ยนะครับคนที่ขอเทียบโอนความรู้และประสบการณ์ก็คือเขามีประสบการณ์และนะครับเข้ามาขอเทียบโอนนะครับก็จะมีระเบียบของการ เทียบโอนความรู้และประสบการณ์ตรงนี้อยู่นะครับซึ่งนะครับหลักสูตรเหมือนกับหลักสูตรปวช. ก็ไม่น้อยกว่า103หน่วยกิตใช่ไหมครับถึงจะจบหลักสูตรก็แล้วแต่ว่าหลักสูตรในสาขาวิชานั้นๆสาขานั้นๆนะครับแต่นะครับ เขาต้องลงทะเบียนเรียนนะครับที่สถานศึกษาที่เขามาขอเทียบเนี่ยนะครับไม่น้อยกว่า1ใน3นั่นแสดงว่าเขาสามารถเทียบโอนความรู้และประสบการณ์ได้2ใน3ของจำนวนหน่วยกิตทั้งหมดของหลักสูตรของสาขานั้นนะครับแล้วก็มาลงทะเบียนเรียนนะครับต้องไม่น้อยกว่า1ใน3ของหน่วยกิตที่ระบุไว้ในหลักสูตรนะครับ ทีนี้มาดูในข้อที่13นะครับการขอเปลี่ยนนะครับขอเพิ่มนะครับเปลี่ยนรายวิชาขอเพิ่มรายวิชานะครับในภาคปกติและภาคฤดูร้อนนะครับเมื่อกี้เราลงไปแล้วทีเนี้ยเราอาจจะมีวิชาที่เราเปลี่ยน sec นะครับเปลี่ยนรายวิชาสลับรายวิชานะครับก็ให้ เป็น2เท่านะครับ2เท่านะก็คือถ้าเป็นภาคปกติถ้าเปลี่ยนรายวิชาเพิ่มรายวิชาเนี่ยก็ไม่เกิน30วันนับจากวันเปิดภาคเรียน นะครับแล้วก็ในส่วนของภาคฤดูร้อนนะครับก็ไม่เกิน10วันนับตั้งแต่วันเปิดภาคเรียน นะครับแล้วก็ในส่วนของข้อที่15นักเรียนต้องมีเวลาเรียนในแต่ละรายวิชาเนี่ยไม่ต่ำกว่าร้อยละเท่าไหร่ถึงจะมีสิทธิ์เข้ารับการ วัดผลปลายภาคเรียนนะครับนั่นก็คือสอบปลายภาคนะครับหรือว่าการที่จะวัดผลประเมินผลแล้วก็ตัดสินผลการเรียนก็คือตัดเกรดเนี่ยนะครับนักเรียนต้องมี เวลาเรียนไม่ต่ำกว่าร้อยละ80ไม่งั้นถ้าเกิดว่าต่ำกว่าร้อยละ80นั่นก็คือครูผู้สอนจะให้ขอรอก็คือขาดเรียนนะครับเวลาเรียนไม่พอในรายวิชานั้นก็อาจจะให้โรงเรียนใหม่ นะครับก็ตอบว่าร้อยละไม่ต่ำกว่าร้อยละ80นะครับ ข้อที่16นะครับ ในกรณีที่นักเรียนไม่สามารถเข้าวัดผลปลายภาคได้ตามวันเวลาที่สถานศึกษากำหนดต้องยื่นคำร้องพร้อมหลักฐานต่อสถานศึกษาก่อนการวัดผลภาคเรียนไม่น้อยกว่ากี่วันนะครับในกรณีที่นักเรียนนักศึกษานะครับเกิดอุบัติเหตุนะครับหรือว่าเป็นตัวแทนแข่งขันหรือติดภารกิจอื่นนะครับที่สถานศึกษาเห็นสมควรนะครับว่า ต้องให้นักเรียนนักศึกษาคนนี้นะครับเลื่อนนะครับเพื่อที่จะเข้าสอบปลายภาคพร้อมกับเพื่อนนะครับก็ให้ยื่นนะครับให้ยื่นคำร้องและก็พร้อมหลักฐานนะครับแนบมาด้วยก็ไม่น้อยกว่า3วันนะครับก่อนที่จะถึงวันวัดผลประเมินผลนะครับปลายภาคเรียนนะครับ แล้วก็ระดับผลการเรียนตรงนี้ระเบียบจะมีอยู่นะครับว่าการแบ่งสเกลนะครับ rating scale ตรงนี้ก็คือเป็นสเกลของผลการเรียนนะครับได้ 1 1.5 2 2.5 นะครับก็ยกตัวอย่างมาเพราะว่าหลักสูตรปวช 6 56เนี่ยแล้วก็มาเป็น 62เนี่ยมันจะมีผลการเรียนอยู่จุดหนึ่งนะก็คือ 2.5 นะครับถ้าเป็นหลักสูตร 56 มันจะ ใช้คำว่า ดีพอใช้นะครับแต่ว่าถ้าเปลี่ยนมาเป็น 62 นะครับเกณฑ์ระเบียบการวัดผลประเมินผลตรงนี้ก็จะมาเปลี่ยนเป็นการอ่านค่านะครับ 2.5 เนี่ยจะมาเป็นค่อนข้างดีนะ แล้วก็ในส่วนของตัวย่อนะครับก็จะแตกต่างจากหลักสูตรของสพฐนะครับเหมือนกับมศถ้าเป็นสพฐก็คือ ไม่มีสิทธิสอบแต่ถ้าเป็นของอาชีวะของเราก็จะเป็นไม่สมบูรณ์นะครับนักเรียนนักศึกษาสามารถส่งงานเพิ่มเติมได้แล้วก็สามารถตัดเกรดได้จาก1ถึง4เลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นมก.ตรงนี้เป็นวิชาปรับพื้นเหมือนกับอย่างเช่นของ ถ้าอาจารย์ที่ สอนในส่วนของอาชีวะนะครับก็จะรู้ว่าวิชาปรับพื้นนะครับเราจะเรียกนักเรียนนักศึกษานะครับนักศึกษาที่มาเรียนต่อในระดับปวสของเราเนี่ยก็จะมีทั้งสายตรงและก็สายม.6 สายตรงเนี่ยก็คือเรียนจบปวช นะครับ มาต่อปวส แต่ถ้าสายม.6 เนี่ยก็คือเข้าเรียนสายสามัญสายม.6 มาต่อนะครับในส่วนของสายม.6 ที่เข้ามาเรียนนะครับก็จะมีรายวิชาที่ปรับพื้นแต่ละสาขางานนะครับแล้วก็หลักสูตรเนี่ยจะระบุไว้เลยนะครับว่าวิชาปรับพื้นเนี่ยเราจะไม่สามารถ วัดผลประเมินผลเป็นเกรด1-4 ได้นะครับแต่ว่าเราก็เรียนตามปกตินะครับแต่เวลาเราคีย์เกรดเข้าไปอยู่ในระบบนะครับหรือว่าตัดสินผลการเรียนเนี่ยเราจะให้เป็นมก.นั่นก็คือมก.ก็คือย่อมาจากนะครับการเรียนโดยไม่นับหน่วยกิต มารวมเพื่อ สำเร็จการศึกษาตามหลักสูตรนะครับ <coughs> กรณีนักเรียนนะครับได้รับผลนะครับผลการเรียนเป็นมศไม่สมบูรณ์ ไม่สามารถส่งงาน ของการเรียนรายวิชาได้ตามกำหนดนะครับเราจะดำเนินการยังไงนะครับตรงนี้มศก็คือไม่สมบูรณ์นะครับซึ่งนะครับ เรียน 80% นะแต่ว่าคะแนนเนี่ยเหมือนเก็บสมมุติว่าเก็บอยู่5ช่องนะคะแนนเก็บแล้วก็นักเรียนไม่ได้ส่งงานนะครับอีกช่องหนึ่งนะครับ เป็นสิทธิ์ของครูนะครับที่ครูจะสามารถให้มศได้เพื่อให้นักเรียนนะครับมีโอกาสได้ส่งงานหลังจากที่เรา ตัดสินผลการเรียนไปแล้วนะครับเราประกาศมศ นะครับ เราจะให้นักเรียนทำยังไงนะครับก็ภายใน10วันนั้นนะครับก็หลังจากที่ประกาศผลการเรียนรายวิชานั้นไปแล้วนะครับนักเรียนสามารถนะครับติดต่อขอแก้มศได้นะก็คือส่งงานเพิ่มเติม นะครับแต่ว่าก็ให้ดำเนินการให้แล้วเสร็จนะครับ ให้ดำเนินการให้แล้วเสร็จภายในกำหนดในการวัดผลปลายภาคเรียนนะครับ แต่ถ้าคุณครูนะครับในรายวิชานั้นไม่สามารถดำเนินการหรือว่านักเรียนไม่สามารถส่งงานได้หรือคุณครูไม่สามารถติดต่อกับนักเรียนได้นะครับก็ให้คุณครูนะครับพิจารณานะครับว่าถ้าคะแนนเดิมนะครับสามารถตัดสินผลการเรียนเป็น1เป็น2เป็น3ได้ตามคะแนนที่รวมได้นะครับก็ให้ตัดสินผลการเรียนตามคะแนนจริงเลยนะครับนั่นก็คือทุกๆข้อนะครับ แล้วก็ข้อ 20 นะครับ <coughs> นักเรียนต้องมีเวลานะครับเข้าร่วมกิจกรรมตรงนี้จะพูดถึงกิจกรรมเสริมหลักสูตรนะครับจะเป็นไม่น้อยกว่า2ชั่วโมงต่อสัปดาห์ต่อภาคเรียนนะครับตรงนี้นะครับจะมีทั้งกิจกรรมที่เป็นกิจกรรมของ แผนกวิชานะครับหรือว่ากิจกรรมบังคับนั่นก็คือลูกเสือหรือว่าชมรมวิชาชีพนะครับหรือว่ากิจกรรมในสถานประกอบการแล้วก็จะเป็นพูดถึงกิจกรรมรวมของสถานศึกษาที่เขาจัดขึ้นมานะครับตรงนี้ก็จะรวมๆกันเลยนะครับ ก็จะไม่มีเวลานะครับที่นักเรียนที่ต้องเข้าร่วมเนี่ยไม่ต่ำกว่า60%นะครับถึงจะผ่านนะครับผ่านกิจกรรมแล้วก็มีผลการเรียนเป็นผอ นะครับ ข้อที่ 21 นะครับในกรณีประเมินผลการเรียนแล้ว นักเรียนได้ผลการเรียนเป็น0นะครับสามารถให้เรียนประเมินผลใหม่ได้อีกครั้งภายในระยะเวลาเท่าไหร่นะครับก็คือถ้านักเรียนนักศึกษานะครับมีคะแนนเก็บสอบและ นะครับ ได้ผลคะแนนนะครับได้เกรดเป็น0เนี่ยเมื่อเราประกาศผลไปแล้วนะครับก็มีเวลาเท่ากับมศเลยนะครับเมื่อเราประกาศผลก็นับอีก10วันระหว่าง10วันก็ให้นักเรียนสามารถนะครับก็ขึ้นอยู่ดุลพินิจของครูผู้สอนนะครับว่าอาจจะให้นักเรียนเนี่ยสามารถสอบนะครับส่งงานแก้ไข สอบแก้ไขเพิ่มเติมได้ไหมนะครับ เมื่อนะครับให้ นักเรียนได้สอบแล้วนะครับ เงื่อนไขตรงนี้นะครับเราจะไม่สามารถให้เกรดอื่นได้เหมือนกับมศ ถ้ามศเนี่ยเราสามารถให้1-4ได้แต่เมื่อไหร่ที่เงื่อนไขของว่านักเรียนนะครับสอบวัดผลประเมินผลปลายภาคเสร็จแล้วได้เป็น0เราจะสามารถปรับผลการเรียนให้เด็กได้แค่ 1.00 เท่านั้นนะครับตรงนี้คือสำคัญมากนะครับเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่เข้าไปในระบบถ้า คุณครูหรืออาจารย์ท่านใดนะครับที่ยังไม่ได้เข้าใจเงื่อนไขตรงนี้นะครับก็ติดศูนย์นะครับประกาศให้เป็นศูนย์แล้วให้เด็กมาแก้ได้นะครับมาสอบเพิ่มเติมได้แต่ว่าคุณครูนะครับจะไม่สามารถให้เกรด2 3 4 กับเด็กได้ต้องให้0แล้วก็ให้เป็น1ได้แค่นั้นนะครับ แล้วก็ในส่วนของข้อที่ 23 นะครับเป็นการยกตัวอย่างเงื่อนไขการลงทะเบียนเรียนนะครับเขาจะนับเป็นปี 1 ปี 2 ปี 3 นะครับก็คือเขาจะนับเป็น2ภาคเรียน4ภาคเรียน6ภาคเรียนซึ่งตัวนี้นะครับเราจะมาพิจารณาถ้าเกิดว่านักเรียนคนไหนเด็กคนไหนที่เขามีผลการเรียนที่น้อยนะครับเราก็สามารถพิจารณาให้พ้นสภาพการเป็นนักเรียนได้นะครับเงื่อนไขของตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่าลงทะเบียน2ภาคเรียนและถ้านักเรียนได้เกรดเฉลี่ยต่ำกว่า 1.50 ก็สามารถพิจารณาได้นะครับ ถ้า 4 ภาคเรียนก็ 1.75 นะครับ ถ้า 6 ภาคเรียนเทอมสุดท้ายแล้ว ถ้าเกิดว่านักเรียนยังได้ 1.90 อยู่ก็สามารถพิจารณาให้พ้นสภาพจากการเป็นนักเรียนนักศึกษาได้ เพราะ หลักเกณฑ์ของการจบนะครับ ก็ เกรดเฉลี่ยนะครับ คะแนนเฉลี่ยสะสมเนี่ยไม่ต่ำกว่า 2.00 อยู่แล้ว นะครับมาดูที่ข้อที่ 24 นะครับ การเทียบโอนผลการเรียนรู้นะครับ การเทียบโอนเนี่ยเราจะมาดูที่คำอธิบายรายวิชาเหมือนกับวิชาที่ใกล้เคียงกันนะครับ เราจะมาดูที่คำอธิบายรายวิชานะครับต้องไม่น้อยกว่า60%นะครับ ถึงจะสามารถเทียบโอนรายวิชาได้ แล้วก็เงื่อนไขของเขาตรงนี้ก็คือผลการเรียนนะครับต้องไม่ต่ำกว่า 2.00 ด้วยนะครับ ถ้าต่ำกว่านั้นก็คือให้สถานศึกษาเป็นคนพิจารณา และก็อยู่ในดุลพินิจนะครับ ว่าสมควรที่จะให้เทียบโอนผลการเรียนไหมนะครับแล้วก็ข้อสุดท้ายนะครับ มาดูที่การเทียบโอนความรู้และประสบการณ์นะครับ เพื่อที่จะนำหน่วยกิตนะครับ มานับเป็นหน่วยกิตเนี่ยนะครับ การเทียบโอนผลการเรียนนะครับ จะดูนะครับ ดูของจำนวนหน่วยกิตนะครับ เทียบได้นะครับ ไม่เกิน 2 ใน 3 ของจำนวนหน่วยกิตที่จะจบหลักสูตรนะครับ นั่นก็คืออย่างที่ข้อแรกๆนะครับ ที่ผมอธิบายไปแล้วว่า ต้องมา ลงทะเบียนเรียนกับสถานศึกษาที่จะทำการสำเร็จการศึกษานะครับ ไม่น้อยกว่า 1 ใน 3 ของจำนวนหน่วยกิตที่จะ จบหลักสูตรนะครับ ตามหลักสูตรตรงนี้นะครับ ตรงนี้ก็คือเป็นข้อสรุปของระเบียบการจัดการเรียนและก็วัดผลประเมินผลของปวช 62 ครับ